Toy Story Hotel ที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้แค่คนละ สามพันห้าร้อย บาท
ราคา
นี้รวมตั๋ว Early Entry ที่ทางโรงแรมให้ฟรีด้วยนะคะเช็คอินที่เคาน์เตอร์นะคะ
คะ
จะให้แฟ้ม guidebook แบบนี้การ์ดแตะเข้าห้องพร้อมการ์ดที่เป็นตั๋ว
และ
Early Entry
หน้าตาแบบในรูปเลยค่ะ
เราจะพักด้วยกัน สี่ คนต่อห้องจะมีระบุจำนวนคนแบบนี้คนจะได้รับสิทธิ์เข้าสวนสนุกก่อนเวลาเปิด
ห้อง นี้
หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันหมดทุกคนค่ะ เราได้ห้องพักเป็นชั้นเจ็ดภายในชั้นนะคะโถงทางเดินก็จะมีการตกแต่งเป็น
ค่ะ เจ็ด
Toy Story หมดเลยค่ะน่ารักแล้วก็มีความสุขมากยิ้มตลอดทางเลยทุกคน
ค่ะ
ในห้องนะคะ
ใน
พอแตะการ์ดเข้าไปแล้วจะเจอเป็นเตียง
แล้ว
Toy Story ใหญ่แบบนี้นะคะสองเตียงไปเลยผ้าคลุม
ตัว
Toy Story อันนี้น่ารักมากทุกคน ภายในห้องนะคะ
คน
นอกจากการตกแต่งแล้วนะคะธีมสีเขาก็คือน่ารักมากนะคะ
แล้ว
พอมองลงไปนะคะ จะเห็นเป็นวิวหน้าโรงแรมห้องน้ำนะคะ
ส่วน
ก็จะมีการตกแต่งเป็นธีม Toy Story เหมือนกันค่ะโซนอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
จะเป็นแบบอ่างอาบน้ำขนาดเล็กภายในห้องนะคะ
ค่ะ
จะมีโทรทัศน์ให้ดูการ์ตูนดิสนีย์ได้แบบทั้งวันทั้งคืนด้วยทุกคนประมาณ เก้าสิบ เรื่องได้สามารถเลือกซับเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ
ใช่
มาก่อนเวลานะคะ
นะคะ
สามารถมา drop กระเป๋าที่ bell desk ตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่พักใน
เลย
Toy Story Hotel นะคะ เขาจะมีรถรับส่งไปดิสนีย์ทาวน์ด้วยเช้าที่เราจะเข้าสวนสนุกก่อนเวลาก็มาขึ้นรถตรงนี้เหมือนกันค่ะแรกนะคะ
ด้วย ค่ะ
ก็จะมีบริการตั้งแต่เจ็ดโมงห้านาทีไปเลยก็แปะตารางรถมาให้ดูคร่าวๆนะคะบรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ
อันนี้ ค่ะ
ทุกคนก็คือน่ารักมากนะคะ
ตึก
ก็จะเป็นธีมท้องฟ้าค่ะ แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ
แบบนี้เลยสามารถมา meet and greet กับตัวละครใน
เลย
Toy Story ได้ด้วยนะ จะออกมาเป็นช่วงเวลาที่กำลังตัดสินใจว่าจะมาพักดีไหมอยากแนะนำให้ทุกคนมานะคะครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆค่ะ
นะ ค่ะ ค่ะ
มันมีความสุขมากแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไป